สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง มาขนดินใส่ล้อมอ้อมบ้านเนาะจ้ะ รอบบ้าน ซื้อมาเพิ่มอีก ตื่มอีกรถหนึ่งพี่น้อง เอามาใส่นี่มันบ่พอเนาะจ้ะเนาะ นี่ ใส่ แล้วก็เอาใส่อันรอบบ้านเนาะจ้ะเนาะ มันบ่อนใดมันเป็นขุมเป็นอันก็ใส่ เฮ็ดเฮือนหลังนี้ก็ได้รถอยู่คันหนึ่งพี่น้อง รถดำ รถดำสีส้มคันหนึ่งเห็นบ่ พ่อใหญ่เพชรเพิ่นขับอยู่นะ <laughs> ฟ้ามืดฝนมาพุ่นละพี่น้อง มันตกกลางคืนเนี่ย ยามมื้อเว็นมันบ่ตกกะไคอยู่พี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่หน่อยหนึ่งนะจ๊ะเนาะ มื้อวานนี่ก็บ่ตก อันนี้ยามมื้อตอนกลางวัน มื้อนี้ก็บ่ตก แต่ว่าเป็นมืดๆ มาแล้วก็คือเริ่มสิตกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง รถดำ รถดำอันนี้มีล้อเดียวเด้พี่น้อง รถดำพ่อใหญ่เพชร รถดำประจำตำแหน่งกัน เพิ่นว่ามีแมคโครพร้อมพุ่นน่ะ <laughs> เด้อพี่น้อง ผู้ใดต้องการแมคโครพ่อใหญ่เพชรพุ่นน่ะ เนี่ยมาใส่ล้อติดทางเฮือนเพียก่อน มื้อนี้ก็ช่างสาบเพิ่นบ่มาพี่น้อง ช่างสาบเพิ่นไปอันลกกล้าดำนาว่าซั่น นาเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเทื่อนึงเลยล่ะพี่น้อง นาหว่าน แต่ก็ฝนตก น้ำฝนท่วมตาย เกลี้ยงมิดลินเลยพี่น้อง เพิ่นก็เลยตกกล้าเป็นใส่ใหม่สีดำ เพิ่นก็เลยอันไปลกกล้าดำนาช่าง ช่างสาบ ก็ยังเหลือแต่รถดำกับแมคโครนี่แหละเนาะพี่น้อง ยังเฮ็ดอยู่ เอาไว้สะใส่หม่องนี้เด้อ
ฮะ
เอาไว้ใส่อันหม่องเนินนี่ให้มันสโลปเลยเด้อ นั่นล่ะ ค่อยยังเพราะว่าเอามาใส่ขุมนะก่อน อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้าพี่น้อง ถ่ายสั้นๆ หน่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ พอหอมปากหอมคอพี่น้อง มาขนดินเข้าอันบ้านเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็รอบบ้านแน่นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้อยด้วยจ้ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้อยคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ